ตอนนี้พระเอกกับนางเอกกำลังจะต่อสู้กันแล้ว คันชิโร่คนไหน
ไคจูต่อสู้
โอ้ย มิชิจัง ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
ผมคือดาบพิฆาตจิยู ผมคือเทพเจ้าจิยูพวกผมคือจิยู
อ้าว คันจิโร่คือเทพเจ้าจิรู
พวกผมคือจิยูผมใช้ทันจิโร่
เอาละได้เวลา
จิยูเรรันทันจิโร่
ล้างแค้นกันแล้วต่อสู้กันได้ อุ้ยตายแล้วอย่างนี้มันเรียกกันต่อสู้หรือยังไงเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่แน่ๆที่แน่ๆคือ เอ้าอันนี้มันเจ้าแม่กวนอิม ทำไมหน้าบวมอย่างนี้
เจ็บฟัน ดีเลยดีอ้าวจะไปไหนล่ะเฮ้ย ไอ้นี่ค่ะกดขี้ ขี้ด้วย โอ้ยล้างตูดเชฟ เอามา ไอ้ผู้หญิงโง่ ไปแล้ว